สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุดสัปดาห์ พวกเราจะพาเพื่อนๆมาที่มูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถานค่ะ
ข้างในจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ตามพวกเรามากันเลยค่ะ
มูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถาน เป็นองค์กรสงเคราะห์กุศลที่ไม่แสวงผลกำไร ดำเนินกิจการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ประสบอุบัติเหตุ และประสบภัยต่างๆ ทั้งในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ และบริเวณใกล้เคียง นอกจากนี้ ภายในมูลนิธิยังมีศาสนสถาน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้การสักการะบูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตด้วย
ค่ะ ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ เชิญค่ะ ไปค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำมูลนิธิ เจดีย์เผากระดาษ เทวดาฟ้าดิน เทพเจ้าแปดเซียน เจ้าแม่กวนอิม เทพไต้ฮงกง พระพุทธ โหลเสี่ย สำหรับท่านที่อยากทำบุญวันเกิด สะเดาะเคราะห์ ต่อดวงชะตา ด้วยการบริจาคโลงศพ หรือจะทำบุญไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล แต่ยังไม่มั่นใจกลัวไหว้ไม่ถูกวิธี ไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน ขอแนะนำมูลนิธิสว่างบูชาธรรมสถาน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี วัดสุปัฏนารามวรวิหาร มีพระอุโบสถที่เป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสาน หลังคาเป็นแบบไทยภาคกลาง มีช่อฟ้าเป็นใบระกา และหางหงส์ ซึ่งมีอิทธิพลมาจากจีนและเวียดนาม ตัวอาคารเลียนแบบตะวันตก ส่วนฐานเป็นแบบเขมร ภายในอุโบสถประดิษฐานพระสัมภปัญญเจ้า วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ สิ่งที่สำคัญวัดนี้คืออุโบสถสร้างด้วยศิลปะสามชาติอยู่หลังเดียวกัน คือ หลังคาเป็นทรงไทยประยุกต์ ส่วนฐานเป็นศิลปะขอมผสมเวียดนาม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่หนักหนึ่งตื้อ เท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม จึงได้ชื่อว่าวัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ ที่นี่ก็คือตลาดวารินชำราบ สถานที่บริเวณนี้มีมานานยาว เป็นวิถีชีวิตของชาววารินถิ่นฐาน ที่จะพากันมาจับจ่ายใช้สอยในยามเช้า มีร้านอาหารเก่าแก่มากมายที่รับอิทธิพลมาจากญวนจีนอีกด้วย มีคนเคยบอกว่าถ้าอยากรู้จักที่ไหนเมืองไหนให้มากขึ้น ให้ไปที่ตลาด และตลาดวารินชำราบแห่งนี้ เรียกได้ว่าเป็นที่ที่ทำให้เราได้รู้จักอุบลราชธานีเพิ่มขึ้นมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะเราได้มาพบเจอกับผู้คน อาหารการกิน และวัฒนธรรมท้องถิ่นนั่นเอง
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ตลาดสดนะคะ วันนี้เรามาทานอาหารนะคะคือ มีก๋วยจั๊บ มีข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ มีปอเปี๊ยะค่ะค่ะก๋วยจั๊บยวนนะคะ มาเริ่มทานกัน